สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ
คนด้านหลังนี่แม่นพอยุทธบ่ครับ
อัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้อง4-5 โมงแลงแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ วัดป่าเลไลยก์ครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาอัปเดตครับ หลังเวทีหน้าเวทีเฮาเป็นยังไงเนาะครับ เต้นแล้วกันหรือยังเนาะ ผู้ใดมาถามหาพญายุทธรถแดงๆมี นั่งรอเลื่อนพร้อม ก็มาถามหา รถแดงๆบ่ แดดลมลมตกแล้วพี่น้องครับ แดดลมลมตกแล้ว
ตั้งแต่5 โมงเย็น
มื้อนี้ก็ สอดแจ้งก็น่าจะเริ่ม 3 ทุ่มแล้วครับคันสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะหมอลำเฮาก็ได้ ครับเต้นใหญ่ เต้นหมอลำ เต้นศิลปินครับ เต้นพระเอกน้อยเฮามานะครับ ข้างหลังก็กว้างพอได้อยู่พี่น้อง ครับ เต็นท์พระเอกน้อยเฮาครับพี่น้องครับ เต็นท์พระเอกน้อยครับ เต็นท์ลูก บอสน้อยเฮาอยู่ไสเนาะวันนี้เต็นท์อุ๋งอิ๋ง
ทอน5 บาทค่ะ โอ้ยทำไมร้อนจังเลยวันนี้นะ ขนาด4 โมงแดดยังเออ
นี่ครับพี่น้องครับ เต็นท์อีหล่าอุ๋งอิ๋งบอสน้อยครับ กระจายกันออกไปครับ ถือว่าพื้นที่ได้อยู่มื้อนี้ครับ นี่ก็ เป็นเต็นท์ขนครับ คอสตูม ครับสองเต็นท์ครับพี่น้องครับ บรรยากาศด้านหลังเวที จะประมาณนี้ครับ
ร้อนมากเลยวันนี้อากาศ
โอ้ยแม่ไปยืนสระ ไปขุดหลุมอยู่ ขุดหลุมลงสระน้ำแข็งอ่ะ แม่หนูเอาน้ำเปล่าไปขวดนึง
ลูกกำลังลงครับ คอสตูม พาพี่น้องมาเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องครับเป็นจั่งใดด้านหน้าเรา หน้าเวทีครับ ถามผู้จัดว่าบัตร160แม่นบ่ป๋าโก้คันจำบ่ผิดเนาะเก้าอี้ตัวละ20บาทครับ โอ้ แดดยังจ้าอยู่แหม 4-5 โมงแลงแล้วพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรอยู่เดะพี่น้องครับ กว้างได้เลยล่ะ บรรยากาศครับ ผมละห่วงแต่แดดแรงๆยาม มาแลงมาแล้วก็ครึ้มมาซั้นเดะเดี๋ยวนี้ ครับประตูเข้ายังบ่รู้ว่าสิสองฝั่งบ่ น่าจะฝั่งย่างเข้ามาทางวัดนี่แหละครับทางเต็นท์นี่แหละครับ ฝั่งนี้รู้สึกว่าอีกสักครู่ก็น่าจะปิด ตอนนี้ยังเปิดให้รถเข้ามาอยู่ ทีมงานผู้จัด เป็นลานดินพี่น้อง แต่เป็นหยังคือมี สงสัยหญ้าครับบ่แม่นตอข้าวหรือตอข้าวเป็นตอหญ้าเนาะ เวทีเราแล้วแล้วเด้พี่น้อง เหลือแต่ไฟพี่น้องครับเหลือแต่ไฟ เหลือไฟกับเหลือ ไฟนี่หมายถึงว่าไฟแสงสีนะครับพี่น้องครับกับมอนิเตอร์เนาะ มอนิเตอร์เครื่องเสียงครับ Lighting ฟังทางนี้สิห่มแหน่ฮะย่างหาห่มก่อนพ่อใหญ่โก้ก็ได้ <laughs> ร้อนพี่น้อง ยังร้อนอยู่4-5 โมงแลงแล้วเป็นหยังคือเป็นแนวนี้ อันนี้สังกะสีก็บ่ทันได้ปิดให้อยู่พี่น้องครับสงสัยทีมงานสิได้ปิดเองครับสังกะสี สังกะสี แต่ว่าเข้ามาอั่นหม้องใดมีร่มมีต้นไม้ เย็นเย็นอยู่ <laughs> เอ้า หลายก็บ่ไหวเดะ อัปเดตสถานการณ์ครับสิ5 โมงแลงแล้วครับตอนนี้4 โมงกว่าๆอีกบ่กี่นาทีก็สิ5 โมงแลงแล้วพี่น้องครับ ทีมงานเราก็เรียบร้อยแล้วติดตั้งเวทีเพราะว่ามาฮอดเร็วครับพี่น้องทีมบ่หลับบ่นอนมาฮอดนี่ประมาณ4 โมง3 โมงเช้าครับ พักผ่อนแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวครับติดตั้งเวทีแล้วตั้งแต่ก่อนบ่ายแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงบ่ายๆแล้วก็แล้วกันแล้วครับ เรียบร้อยพร้อมสิจวดจาดฟาดมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาส่งท้ายหมอลำกลับอีสานกันสำหรับวันนี้ครับที่วัดป่าเลไลยก์ครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นงานแรก ที่มา ในเขตในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวที่แล้วเฮา อยู่ในอู่ทอง แต่อันนั้นเป็นหมู่บ้านลาวเนาะ ลาวจากเวียงจันทน์ลาวจากฝั่งซ้าย ครับ เพิ่นมาปักหลัก ฐานอยู่หลาย ร้อยปีแล้วครับ ตอนนี้ ทีมไฟเอิ้นแล้วครับ บีบแตรส่งสัญญาณให้ทีมงานมาเด้อมาเด้อมาขึ้นไฟกันล่ะพี่น้องเลยครับ 4-5 โมงแลงแล้วให้มันแล้วก่อนจัก6 โมงแลง เตรียมสถานการณ์ไว้นะครับ พร้อมที่จวดจาดฟาดบึ้มครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอฟครับพี่น้องครับเอา ถอยเข้ามาประชิดครับตอนนี้กำลังเรียกครับเรียกทีมงานครับ เพื่อจะมาลงไฟครับติดตั้งไฟกันแล้วพี่น้องครับ จอ LED ก็เหลือแต่ไฟข้างหน้าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับรอติดเครื่องครับปั่นไฟก่อนก็จะได้ดึงขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับ ไฟ LED ครับไฟข้างหน้าครับพี่น้องครับ
โอ้ยไปลากกูก็ได้มันมีน้ำอยู่ก็เอามาซ้ำแค่อยู่ครับ บ่จักว่าเพิ่นมาหยังครับ
บ่แน่ใจบ่
หัวกันนี่ก็ติ๊กนี่ก็ได้ดอก
ขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโก้สตูดิโอบ้านค่าครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนครับ ส่งงานบอลหน่อยครับ เต็นท์เวทีครับ สถานการณ์ครับตอน แรงๆครับพี่น้อง สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ